สำหรับพิธีกรรมงานบุญในครั้งนี้ครับทางวัดพระธรรมกายเท็กซัส ประเทศสหรัฐอเมริกา ได้จัดกิจกรรมถ่ายทอดสดออนไลน์ เพื่อให้คณะกัลยาณมิตรทางบ้านสั่งสมบุญกุศลร่วมกัน โดยภายในงานท่านประธานสงฆ์นำสาธุชนทุกท่านกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัย สวดมนต์บทธัมมจักกัปปวัตตนสูตร และปฏิบัติธรรมเพื่อหยุดใจ ผ่อนคลายจากความกังวล แสวงหาหนทางหลุดพ้นจากความทุกข์ โดยนำใจกลับมาตั้งไว้ที่ศูนย์กลางกายฐานที่ เจ็ด ตามหลักวิชา เพื่อให้ใจของทุกท่านนะครับมีความบริสุทธิ์ผ่องใส ก่อนที่จะได้ประกอบพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยมีกัลยาณมิตรรัตนาพร Shipman เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย จากนั้นก็ได้ร่วมกันตักบาตรแด่คณะสงฆ์เป็นการสืบสานอริยประเพณีอันงดงามของชาวพุทธ พร้อมทั้งได้ร่วมกันถวายภัตตาหารเพลแด่คณะสงฆ์ด้วยความปลื้มปิติใจ ภาคบ่ายหลังจากที่ร่วมกันปฏิบัติธรรมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มีการประกอบพิธีถวายยารักษาโรคหรือกิลานเภสัช โดยกัลยาณมิตรดวงฤดี Cheatham นะครับก็ได้เป็นผู้นำกล่าวธรรมถวาย พร้อมทั้งได้น้อมนำถวายยารักษาโรคแด่คณะสงฆ์ จากนั้นท่านประธานสงฆ์ครับก็ได้กล่าวสัมโมทนียกถาและนำคณะสงฆ์ให้พรเป็นภาษาบาลี ทางด้านพระมหาชาตรีวิชาตชโยนะครับได้เมตตาแสดงพระธรรมเทศนา เพื่อเป็นแนวทางในการประพฤติปฏิบัติตนในหนทางแห่งธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั่นเองครับก็ต้องอนุโมทนาบุญนะครับกับกิจกรรมงานบุญของทางวัดพระธรรมกายเท็กซัส ประเทศสหรัฐอเมริกาด้วยครับ